เหมือนนกอินทรีมากเลยนะเพื่อนๆคือมันแบบ กำลังแบบจะกินปลาอยู่อะ โอ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆไป
ขอให้
ไซเรนเฮดวิ่งตามกลับมาอีกแล้ว
ไป
เร็ว ไปดู เฮ้ย มีไซเรนเฮดอยู่กลาง อ่างเก็บน้ำเลยอะเจ้าเปา เตรียมตัวจัดการไซเรนเฮดจู้ ระเบิดไปเลยโอ้ อ้าวเจ้าเปาหาย <laughs> แล้วก็หนีไปเลยอะดูแล้วก็ไม่รอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สกิบิดี้มาเอ้าแล้วเจ้าเปาล่ะโอ้โหดูขึ้นรถรอแล้วไปเร็วคุณแม่ ไปเราไปลุยกันต่อเลย ไปครับ เปา เหมือนนกเยี่ยวเลยอะตัวสีแดงอะเปาเห็นนะ นั่นๆมันจะปลาครับเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ไหนอะ
อินซีอ่ะ
ใช่มันบินแบบเฮ้ยเหมือนนกอินทรีคุณแม่จอดก่อนแป๊บนึงนะต้องซูมให้ดูนะ ว่าใช่นกอินทรีหรือเปล่านะ มองไม่เห็นนะไหนฮะเอาเห็นในกล้องไหม
ไม่เห็นเลยอะร้อนแดด
ไหนนะ นี่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยบินอยู่ตรงนี้เห็นไหม เหมือนนกอินทรีมากเลยนะเพื่อนๆคือมันแบบ กำลังแบบจะกินปลาอยู่อะ
เฮ้ยแต่ดูไม่มีปลายอ่ะ
ใช่อะดิพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไหมเดี๋ยวซูมไปอีกนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นป่ะนะเพื่อนๆนี่ไง
ไปไหนอ่ะ
ครับตอนนี้เรากลับมาขึ้นรถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะขับไปให้สุดเลยนะ อันนี้ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะครับ เวลามาที่นี่นะครับบรรยากาศจะดีมาก <laughs> เนี่ยพวงมาลัยต้องขับแนวนี้นะเหมือนเลี้ยวอยู่ตลอดเวลานะครับแต่นี้ตรงแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้นะฝั่งนี้จะสวยมากเพราะว่าแบบมีลมครับเรียงเป็นแนวเลยอะ เจ้าป่าบอกว่า กังหันลมมันเนี่ยหมุนบางอันเนี่ยขี้เกียจไม่ยอมช่วยเพื่อนทำงานนะหมุนอยู่แค่ไม่กี่อันครับบางอันก็ไม่หมุน นอกจากวันนี้ลมจะไม่แรงนะครับแต่ว่าค่อนข้างเย็นอากาศเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะไปให้ดูภาพอีกมุมหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราดูภาพมุมที่เป็นฝั่งแบบถนนแล้วก็เขื่อนลำตะคองแล้วนะ
มันยังมีฝั่งหนึ่งไปตรงนั้นไหม
ใช่เดี๋ยวเรากลับไปเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นวิวที่เขาเป็นด้านหน้านะครับซึ่งน่าจะเห็นเมืองนะ เดี๋ยวพาไปดูครับนี่ โอ้ตอนนี้แบบเย็นมากเลยนะเพื่อนๆอุณหภูมิอยู่ประมาณสัก 25-26 องศาซึ่ง เหมือนแบบอยู่ในห้องแอร์เลยอ่ะนี่ฝั่งนี้จะเป็นเห็นวิวเมืองนะเพื่อนๆแล้วดูดิ โห สวยมาก เราจะให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้นะ ดูดิ วิวแบบสวยมากเลยเพื่อนๆ โอเคครับ ตอนนี้เราก็แวะถ่ายภาพกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงเวลากลับกันแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวคุณแม่จะดิฟแล้วนะ โน่นเจ้าเปาเห็น เพื่อนๆเห็นเจ้าเปาไหม เจ้าเปานั่งอยู่ในกระจก <laughs> ดูหน้าดิ <laughs> แต่บรรยากาศดีมากเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเดินทางกลับนี่เดี๋ยวพ่อจะให้เพื่อนๆนะเห็นวิวเนาะนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะหยุดพูดนิดนึง นะครับ เดี๋ยวไม่งั้นนะเสียงคุณพ่อก็จะรบกวนอยู่ตลอดเวลา โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบๆนะ ไปครับ เตรียมตัว ออกเดินทางได้ เฮ้ย ไซเรนเฮดวิ่งตามกลับมาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย เกือบไม่ทันเลย นี่นกอินทรีนะเพื่อนๆ เห็นไหม มันกำลังแบบหาอาหารอยู่เลยอะ นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กลับมาจะถึงที่จอดรถของพวกเรานะครับ วันนี้จะเป็นวิวฝั่งที่จอดรถเรานะ สวยมาก แล้วเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่ เขายายเที่ยงครับ ทุ่งกังหันลมเขายายเที่ยง จังหวัดนครราชสีมาครับ โคราช โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สวนสัตว์โคราชนะ ฝากติดตามกันด้วยนะเพื่อนๆ ไปกันเลย
พาเจ้าเปาไปหาเพื่อน